วันนี้น้าเล็กก็ มาที่ระยองฮะมาสวนพฤกษศาสตร์ระยอง ก็อยู่แถวหาดรำพึงนะฮะ นี่ บรรยากาศฮะ ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆเนี่ยฮะก็มีจุดซื้อตั๋วที่จะพายเรือนะ
เพราะว่าเวลามันไล่เลี่ยกันเลยเนี่ย
ครึ่งชั่วโมงห้าสิบบาทเท่าไหร่ ครึ่งชั่วโมงห้าสิบบาทเหรอ อืม เป็นโซน พายเรือคายักฮะ นี่จุดเริ่ม ให้พี่กับน้องเขาไปอ่ะ
ไม่เอาไปเหรอ
พี่หนึ่งกับน้องนุ๊ก ดูฮะ โหเนี่ย เนี่ยดูฮะเดี๋ยวค่อยๆลงว่าไม่งั้น ไม่งั้นเดี๋ยวจม
น้องก็ลงชื่อไว้ว่า ชื่อหนึ่งค่ะ น้องหนึ่งเนาะพี่เนาะพี่ลงเลยเนาะ
อ่า
ห้าลำห้าลำพี่รอแป๊บนึง
ว่านพายแถวนี้ก็ได้นะ
ห้าลำไม่รีบ
ฮะ
ห้าลำไม่รีบ
ไปกันแล้วนะ สองพี่น้องสองพี่น้องนะ อืม อ่า น้าเล็กไม่ได้ปั่นแต่ว่าเราจะเดิน เดินไป ไม่ไม่ได้พายเรือนะน้าเล็กไม่ได้พายเรือก็ จะเดินไปที่สะพานนะไปชมบรรยากาศ เนี่ยฮะดู สองข้างทางก็ เป็นบรรยากาศแบบโอ้โหต้นหญ้าสวยงามฮะเนี่ย
อ่าอ่าเด็กๆอาจจะคิดว่าแบบว่า
เนี่ย เนี่ย
เฮ้ยงานหนักเกินไปรายได้
นี่ฮะ สวยงามฮะบรรยากาศแบบนี้ ก็จะเดินไปประมาณสัก หกร้อยเมตรนะ อ้าว อ้าว หันหน้ามาหน่อยโอ้โห นี่ฮะใครมาเที่ยวระยองเนี่ยมีที่เที่ยวอย่างนี้ด้วยนะฮะ พายเรือนะ เนี่ยบรรยากาศ สวนพฤกษศาสตร์นะ ระหว่างทางก็มาเจอดอกไม้ป่าไม่รู้ว่าดอกอะไรนะ ไม่รู้ตระกูลพวกเสม็ด ทะเลอะไรหรือเปล่านะโอ้โหดอกสวยฮะดอกสวยงามมากเลย นี่ เหมือนกับไม้ป่าโกงกางฮะแถวนี้ ดอกสวยงามมากๆเลย นี่นี่นี่เจอ เนี่ย ดกเลยฮะเนี่ยนี่ดอกดกดกสวยๆงามๆนะ เดี๋ยวต้องค้นหาว่ามันชื่ออะไร ดอกสวยฮะ เดี๋ยวต้องถ่ายรูปเป็นที่ระลึกก่อน ผ่านมาโซนนี้มาเจอดอกบัวสวยๆฮะ หลากสีเลยนะ นะมีหลากหลายสี สีม่วงสีชมพูนะ เนี่ย เป็นบ่อบัวสวยงาม นี่แหละฮะมาเจอแล้วว่ามันชื่ออะไรก็คือ ต้นเสม็ดนั่นเองเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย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 ที่เห็นนี่คือ เสม็ดใบกว้างนะเขาบอกว่าป่าเสม็ดโบราณก็เป็น ไม้สายพันธุ์โบราณนะ นี่ นี่แหละเที่ยวกันนะเล็กก็จะเห็นแบบนี้แหละนะ เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นเฟิร์นนะตระกูลเฟิร์น โอ้สวยงามฮะเนี่ย บรรยากาศแบบนี้เลย น้าเล็กมาช้านิดนึงนะก็คือมาถึงนี้ก็ เย็นแล้วแหละเขาปิดหกโมงนะตอนนี้ ก็ใกล้เวลาแล้วห้าโมงครึ่งแล้ว อยากจะเดินชมธรรมชาติมากกว่านะ พายเรือก็คงไม่ได้อะไร โซนให้ สามารถปั่นจักรยานได้นะเนี่ย เห็นไหม ใครที่อยากจะปั่นจักรยานชมธรรมชาติชมป่าเนี่ย ส่วนนี้ก็จะเป็นแผนผัง แผนที่นะ อ้าวไปโน่นนะเล็กเดี๋ยวไปที่สะพานดีกว่าไปชมธรรมชาติ สองข้างทาง ก็จะเป็นตระกูลเฟิร์นนะ สวยๆทั้งนั้นเลย โอ้โหนี่ ได้มาชมป่ายามเย็นๆ สดชื่นเลยฮะ เนี่ยบรรยากาศเดินในป่านะ ถือว่า น้าเล็กนี่ชอบมากๆอ่ะ ชอบบรรยากาศแบบป่าๆแบบนี้แหละ มีต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์นะ คือเวลามันน้อยไปหน่อยเลยไม่ได้มีเวลาที่จะ ดูรายละเอียดอะไร นะ เส้นทาง ทางดีฮะเป็นตัวหนอนเรียบ นี่เดินมาสักพักหนึ่งก็จะมาเห็นสะพาน ก็จะมี นี่ใครต้องการความรู้เนี่ยศึกษาได้นะป่าพรุ นะประเภทของป่าพรุ เนี่ย สัตว์ป่ามีอะไรบ้างนะ นี่ โหมี เนี่ย เชิญชวนบอกว่าอ๋อแบะมือบอกเชิญเลยฮะนะนางยักษ์นะ เนี่ยไปเดี๋ยวไปดูที่สะพานกันนะ บรรยากาศ ก็จะมี หลายๆคนเข้ามาพายเรือกัน นี่แหละ ป่า ที่ระยองเรานะถือว่าบรรยากาศดีเลย นี่ พามาชมบรรยากาศ มีคนก็ ลอดสะพานเนี่ย
เอามาไปจอดตรงท่า
โอ้โหนี่พุ่งมาเลยฮะเนี่ย น้องนุกกับพี่หนึ่ง ยี่ <laughs> เป็นไงลูกสนุกไหม
คืนนี้ปวดแขน
อ่า
สนุกมาก
อ่าโอเคโอเค อืม อ่าเขาให้มาถึงนี้แหละให้รอดกลับเพราะว่าเวลามันน้อย อืม
ว่ารอดกลับได้แล้วมั้ง
นี่ฮะ นี่ โหบรรยากาศแบบดีมากๆเลยฮะเนี่ยดูฮะมี ต้นไม้นะ ต้นที่เราเห็นเนี่ยน่าจะเป็นต้นเสม็ดนะ เนี่ยป่าเสม็ด นี่โอ้โห นี่ บรรยากาศแบบนี้ อันนี้ยามเย็นครับอากาศ กำลังดีนะ เสียดายฮะน้าเล็กมาเวลาน้อยไปนะก็เลยไม่ได้ลงพายนะฮะ นี่ฮะ โน่นนะมีหลายลำเลยนะ บรรยากาศแบบนี้ บรรยากาศถือว่าโอเคเลยฮะนะสุดยอด นะธรรมชาติอีกแห่งหนึ่งที่น่าสนใจนะใครที่ชอบบรรยากาศแบบธรรมชาติแบบนี้นะ สวนพฤกษศาสตร์ระยองนะ ก็มาทางเส้นทาง อ่าเรียกว่า หาดแม่ลำพึงแถวนั้นนะ พอดีเราออกมาจากบ้านประมาณสักสี่โมงมาถึงนี้ก็ประมาณห้าโมงนะชั่วโมงหนึ่ง อ่ะ ไปแล้วฮะสองพี่น้องนะปล่อยให้อ้วนพายคนเดียวน้องนุก ไม่พายแล้วเหนื่อย นี่ฮะ ก็ถือว่า เป็นแหล่งศึกษาธรรมชาติที่น่าสนใจอีกที่หนึ่งนะในระยองเนี่ย บรรยากาศดีมากๆเลยครับเนี่ยบรรยากาศโอ้โหยามเย็นๆในแสง กำลังดีเลยแล้วก็ดูธรรมชาติสวยงาม แบบเป็นสถานที่แบบมี แบบว่าโอโซนสุดยอดนะ ถือว่า unseen เลยนะเพราะว่าแบบว่าไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนนะ น่ามานั่งพายเรือนะฮะแต่ว่าวันนี้น้าเล็กมาช้าเกินไปนะมาถึงที่นี่ก็ห้าโมงกว่าแล้วก็เลย ไม่พายนะก็ให้ให้ลูกลูกพายกันเราก็เดินมาชมธรรมชาติแล้วก็เก็บบรรยากาศของธรรมชาติที่นี่ให้ดูนะเดี๋ยววันหลังโอกาสหน้านะน้าเล็กจะ ต้องลงพายเรือแน่นอนนะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ